เรามาดูทฤษฎีบททวินามกันต่อนะคะ ทฤษฎีบททวินามเนี่ยเรายังสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการหาค่า ของทศนิยมตำแหน่งต่างๆ ได้เหมือนกันดังนี้นะคะ อย่างตัวอย่างแรกเนี่ย 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นักเรียนนึกออกไหมคะว่าเราจะใช้ทฤษฎีบททวินามยังไง เราก็จะปรับรูปของ 1.02 ยกกำลัง 4 ให้เป็น 1.02 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นะคะ มันจะมีค่าเท่ากับ 1 บวกด้วย 0.02 ทั้งหมดยกกำลัง 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าที่เราได้มันก็จะเป็นอะไรคะ ยกกำลัง 4 จะแตกออกมาได้ทั้งหมด 5 พจน์ด้วยกัน พจน์แรกก็จะเป็น 1 บวกด้วย 4 เลือก 1 แล้วก็ 1 ยกกำลังเท่าไหร่คะ จากเดิมนี่กำลัง 4 ใช่ไหม ก็จะเหลือกำลัง 3 แล้วก็ 0.02 กำลัง 1 บวกด้วย 4 เลือก 2 1 กำลัง 2 0.02 ยกกำลัง 2 บวกด้วย 4 เลือก 3 1 ยกกำลัง 1 แล้วก็ 0.02 ยกกำลัง 3 บวกด้วยตัวสุดท้ายจะเป็น 4 เลือก 4 0.02 ยกกำลัง 4 นั่นเอง แล้วเราก็สามารถที่จะหาค่าของมันออกมาได้แต่ละตัว หาค่ายังไง คูณเลขปกติ มันก็จะเป็น 1 บวกด้วย 4 แล้วก็คูณด้วย 0.02 4 เลือก 2 ได้ 6 คูณด้วย 0.0004 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 4 เลือก 3 ได้ 4 4 แล้วก็ 0.02 ยกกำลัง 3 จะได้เป็น 0.00000 ครบอย่าง 1 2 3 4 5 6 0 0 0 8 แล้วก็บวกด้วยตัวสุดท้ายจะเป็น 4 เลือก 4 ได้ 1 แล้วก็ 0.00000 1 2 3 4 5 6 2กำลัง 14 ได้ 16 8 ตัว โอเค เรียบร้อย จริงๆ เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการทศนิยมตำแหน่งที่ 4 เท่านั้นเอง เพราะนั้นถ้าตำแหน่งที่ 4 เนี่ย เราสังเกตดูว่าอันไหนที่ถึงตำแหน่งที่ 4 เราก็สามารถที่จะพอแค่นั้นก็ได้ ลองพิจารณาตัวนี้ว่าถ้าตัวนี้ 4 คูณด้วย 8 8 4 32 32 มันก็จะเลื่อนมาเป็น 2 ตำแหน่งนี้เป็น 0.000032 อันนี้เป็นตำแหน่งที่ 5 แล้ว เราไม่เอาแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตัวนี้เป็นต้นไปเราไม่ต้องคิดก็ได้ เราคิด 4 ตำแหน่งแค่นี้ก็พอ มันก็จะเป็น 1 บวกด้วย 0.08 บวกด้วย 64 ได้เท่าไหร่คะ 24 ใส่ 0.0024 แล้วก็บวกอีก 2 ตัว ซึ่งคิดเลขก็ได้ มันก็จะเป็น 0.0000 8 4 32 แล้วก็บวกด้วย 0.12345616 บวกออกมาจะเป็น 1.0824 แล้วก็ 32 16 โอเค เพราะฉะนั้นทศนิยมตำแหน่งที่ 4 ที่เราต้องการก็จะเป็นเลขอะไรคะ1 2 3 4 เป็นเลข 4 นั่นเอง จริงๆเราก็จะคิดมาถึงแค่นี้ก็พอ ต้องการตำแหน่งที่ 4 นะต่อไป เราอีกนี่จะเป็น 0.98 ทั้งหมดยกกำลัง 12 ซึ่งเราก็จะทำในรูปของทฤษฎีบททวินามได้เช่นเดียวกัน โดยที่ 0.98 ก็จะคือ 1 ลบด้วย 0.02 ทั้งหมดยกกำลัง 12 จะเห็นได้ว่าก็จะเป็นตัวเลขชุดคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมกับตัวข้างบนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะแจกแจงลักษณะของทวินามได้ก็จะเป็น 12 เลือก 0 แล้วก็ 1 กำลัง 12 ลบ 0.02 กำลัง 0 เพราะฉะนั้นตัวแรกได้ 1 บวกด้วยตัวถัดมาจะเป็น 12 เลือก 1 ที่ครูไม่เขียนตัวแรกเพราะว่า 12 เลือก 0 มันได้ 1 วิธีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1 กำลัง 12 ลบ 1 เหลือ 1 กำลัง 13 ยังไงก็ได้ 1 นะ แล้วก็จะเป็นลบ 0.02 ยกกำลัง 1 บวกด้วย 12 เลือก 2 คูณกับ 1 ไม่เขียนแล้วนะ เป็นลบ 0.02 ยกกำลัง 2 บวก 12 เลือก 3 คูณด้วยลบ 0.02 ยกกำลัง 3 บวก 12 เลือก 3 เลือก 4 เลือก 5 ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาเองว่าเราควรจะหยุดตรงไหนเพื่อที่จะให้ได้ทศนิยมตำแหน่งที่ 4 นะคะ ทศนิยม 4 ตำแหน่ง เขาถามทศนิยม 4 ตำแหน่งนะ เพราะฉะนั้นเราก็หยุดที่ตรงไหนก็ได้ที่มันให้ทศนิยมมา 4 ตำแหน่ง โอเค เราเผื่อไว้หน่อยเพื่อเผื่อในการปัดเศษนะคะ อย่างข้อเมื่อกี้เนี่ย เรายังไม่ได้ดูทศนิยม 4 ตำแหน่งเลย ทศนิยมตำแหน่งที่ 4 เฉย จริงๆแล้วทศนิยม 4 ตำแหน่งก็จะเป็น 1.0824 ตัวถัดไปเป็น 3 เพราะฉะนั้นมันก็จะปัดทิ้งไป โอเค ดูของเราต่อตรงนี้ 12 เลือก 4 12 เลือก 5 12 เลือก 6 ไปจนถึง 12 เลือก 12 เราคงไม่ต้องทำแล้ว เพราะว่าตัวเลขมันน่าจะเกินนะ เราก็มาดูตัวนี้ได้เป็น 1 บวกด้วย 12 เลือก 1 ได้ 12 ลบ 0.2 กำลัง 1 ก็เป็นลบ 0.02 12 เลือก 2 ได้เท่าไหร่ 12 เลือก 2 ก็จะเป็น 66 ลบ 0.02 ลบยกกำลัง 2 กลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 0.0004 นี่ 4 ตำแหน่งแล้ว แต่มันคูณด้วย 66 นะอย่าลืม แล้วก็เป็น 12 เลือก 3 12 เลือก 3 ก็จะเป็น 220 แล้วก็ลบกำลัง 3 ก็ได้ค่าลบ 0. ทศนิยม 2 ตำแหน่ง ยกกำลัง 3 ก็จะกลายเป็น 6 ตำแหน่ง 0.0008 นะเราลองคูณเลขดู บวกไปเรื่อยๆ น่าจะเกินทศนิยม 4 ตำแหน่งแล้ว แล้วก็ลองคูณเลขดู ถ้านักเรียนหาแล้วมันยังไม่เกินเนี่ย เราสามารถทำต่อด้วยตัวเองต่อได้อีกนะคะ มันก็จะเป็นอันแรกเราได้เป็น 1 ลบด้วย 0.24 บวกด้วย 0.0264 ลบด้วย 0.00176 โอเค ครบไหม อ่ะ บวกลบคูณหารกันให้เรียบร้อย 1 ลบ 0.24 บวกด้วย .0264 แล้วก็ลบด้วย .00176 ได้เท่าไหร่คะ นี่คือคูณถูกนะ ได้ออกมาคือ 0.78464 เกินมา 1 ตำแหน่งเพื่อที่จะไว้ปัดนะ มันก็จะกลายเป็น 0.7846 นั่นเอง คำตอบของเราก็ได้ 0.7846 นะคะ ง่ายไหม แต่ตัวเนี้ยตัวเลขตัวนี้มันจะไม่ตรงกับเวลาที่นักเรียนยกกำลัง 12 โดยทันที เพราะว่าตัวเลขมันจะมีค่าแค่ใกล้เคียงกัน เพราะเราไม่ได้คิดทั้งหมด เราเอามาคิดเป็นบางส่วน แต่ถ้านักเรียนไปนั่งยกกำลัง 12 0.98 ยกกำลัง 12 มันจะเยอะมาก เราก็จะคิดลำบากนอกจากเราจะใช้เครื่องคิดเลขนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าในการใช้ทฤษฎีบททวินามในการคำนวณค่าพวกนี้มันใช้ยังไง เท่านั้นเองค่ะ การหาผลบวกของสัมประสิทธิ์จากการกระจาย อันนี้ก็คือเรื่องทั่วๆไปเอามาสรุปให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็จะเป็นถ้าเรากระจาย ax บวก by ทั้งหมดกำลัง n เมื่อ a กับ b เป็นค่าคงตัวเนี่ย ผลบวกของสัมประสิทธิ์ทวินามทุกพจน์ สัมประสิทธิ์ทวินามหมายถึง n เลือก 0 n เลือก 1 n เลือก 2 ไปเรื่อยๆจนถึง n เลือก n พวกนี้ก็จะมีสูตรของมันก็คือ 2 ยกกำลัง n แต่ถ้าผลบวกของสัมประสิทธิ์ของทุกพจน์ที่มี a มี b มาเกี่ยวข้อง มีค่าคงที่มาเกี่ยวข้องตัวนี้ เราจะใช้ค่าคงที่ 2 ตัวนี้ จับบวกกันแล้วก็ยกกำลัง n ได้เลย อันนี้จะได้เป็นผลบวกของสัมประสิทธิ์ของทุกพจน์ออกมาเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของเขานะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างกัน กับอีกอันนึง ถ้ามันเป็น 3 พจน์ ax บวก by บวก cz ทั้งหมดกำลัง n a b c เป็นค่าคงตัว ผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์เช่นเดียวกันมันก็จะออกมาเป็น a บวก b บวก c ทั้งหมดยกกำลัง n ตัวอย่างลองหากัน ตัวอย่างก็จะอยู่ในรูปของ 2x บวก 3y ทั้งหมดกำลัง 6 จงหาผลบวกของสัมประสิทธิ์ทวินามทุกพจน์ ตัวนี้ตัวแรกเลยสัมประสิทธิ์ทวินามทุกพจน์มันก็จะเป็น 6 เลือก 0 บวกด้วย 6 เลือก 1 บวก 6 เลือก 2 บวก 6 เลือก 3 6 เลือก 4 6 เลือก 5 และสุดท้ายคือ 6 เลือก 6 ถ้าหน้าตาแบบนี้มันก็จะอยู่ในรูปของ 2 ยกกำลัง 6 นั่นเอง 2 กำลัง 6 มีค่าเท่ากับ 64 นะคะ ผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ไม่แน่ใจ ถ้าเราไม่แน่ใจเราลองกระจายได้ ลองกระจายก็จะเป็นอยู่ในรูปของ 2x บวก 3y ทั้งหมดยกกำลัง 6 มันก็จะอยู่ในรูปของอะไรคะ 6 เลือก 0 แล้วก็ 2x ทั้งหมดยกกำลัง 6 3y กำลัง 0 ไม่ได้เขียน 6 เลือก 1 2x กำลัง 5 แล้วก็ 3y กำลัง 1 บวกด้วย 6 เลือก 2 2x ทั้งหมดยกกำลัง 4 3y กำลัง 2 บวกด้วย 6 เลือก 3 2x ทั้งหมดยกกำลัง 3 3y ทั้งหมดยกกำลัง 3 บวกด้วย 6 เลือก 4 2x กำลัง 4 เอ้ยกำลัง 2 6 เลือก 4 2x ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณด้วย 3y ทั้งหมดกำลัง 4 บวก 6 เลือก 5 แล้วก็ 2x กำลัง 1 3y กำลัง 5 และบวกด้วยตัวสุดท้ายคือ 6 เลือก 6 ก็จะเป็น 2x กำลัง 0 แล้วก็ 3y กำลัง 6 นั่นแหละค่ะ กระจายตามทฤษฎีบททวินามของเราก็จะได้พจน์แรกคือ 6 เลือก 0 เนี่ยได้ 1 2 กำลัง 6 ได้ 64 ก็จะเป็น 64x กำลัง 6 บวกด้วย 6 เลือก 1 ได้ 6 2 กำลัง 5 ได้ 32 คูณด้วย 3 แล้วก็ x กำลัง 5 y กำลัง 1 บวกด้วย 6 เลือก 2 6 เลือก 2 ได้ 15 2 กำลัง 4 เป็น 16 3 กำลัง 2 ได้ 9 x กำลัง 4 y กำลัง 2 6 เลือก 3 จะเป็น 20 2 กำลัง 3 ได้ 8 3 กำลัง 3 ได้ 27 ก็จะเป็น x กำลัง 3 y กำลัง 3 6 เลือก 4 จะเท่ากับ 6 เลือก 2 นะ ก็จะเป็น 15 คูณด้วย 4 คูณด้วย 3 กำลัง 4 ได้ 81 x กำลัง 2 y กำลัง 4 พจน์ต่อไป 6 เลือก 5 จะเท่ากับ 6 เลือก 1 ก็จะเป็น 6 คูณด้วย 2 แล้วก็ 3 กำลัง 5 ได้ 243 x y กำลัง 5 แล้วก็ 6 เลือก 6 ได้ 1 3 กำลัง 6 แล้วได้ 729 y กำลัง 6พอเราต้องการอะไรคะ เราต้องการผลบวก ของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ ผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ในที่นี้เราก็จะเอาตัวเลขนำหน้าตัวแปรทั้งหมดเนี่ยเอามาบวกกัน ไม่เหมือนสัมประสิทธิ์ทวินามนะ สัมประสิทธิ์ทวินามเราจะใช้แค่ 6 เลือก 0 6 เลือก 1 6 เลือก 2 6 เลือก 3 6 เลือก 4 6 เลือก 5 และ 6 เลือก 6 แต่ถ้าเป็นสัมประสิทธิ์ทุกพจน์คือ 64 เอาก้อนนี้คูณกันก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ ทุกก้อนมาบวกกันทั้งหมดเลย เราก็จะได้ว่าผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ก็คือ ตัวเลขเราจะเป็น 64 6คูณ6คูณ32คูณ3ได้ 576 576 บวกด้วย 15 คูณ 16 คูณ 9 2160 บวกด้วย 20 คูณ 8 คูณ 27 ได้ 4,320 บวกด้วย 15 คูณ 4 คูณ 81 ได้ 4,860 บวกด้วย 6 คูณ 2 คูณ 243 ได้ 2,916 แล้วก็บวกด้วยตัวสุดท้ายคือ 729 นั่นเอง บวกกันออกมาได้เท่าไหร่ ก็เอา 64 บวก 576 บวก บวกกันออกมาผลบวกได้ออกมาเป็น 15,625 นะคะ นี่คือผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ ทีนี้ถ้าเราใช้สูตรในการคิดคำนวณ มันก็จะเป็นผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ คืออะไรคะ คือเราก็สามารถเอาสัมประสิทธิ์ของ x กับ y บวกกันได้เลย 2 บวก 3 ทั้งหมดยกกำลัง 6 มีค่าเท่ากันไหม มันได้ออกมาเป็น 5 กำลัง 6 5 กำลัง 6 ได้เท่าไหร่ 5 กำลัง 6 ก็จะเป็น 5 กำลัง 3 2 ตัวคูณกันก็เป็น 125 คูณ 125 คำตอบก็คือ 15,625 ก็จะเท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาถามแค่ผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์ นักเรียนไม่จำเป็นต้องกระจายทั้งหมดแบบนี้นะคะ เราก็ใช้สูตรตัวนี้ได้เลย เอาสัมประสิทธิ์หน้าเฉพาะตัวหน้าบวกกัน แล้วก็ยกกำลัง ก็เป็นการจบ ตัวอย่างแรกคือให้หาผลบวกของสัมประสิทธิ์ทุกพจน์จากการกระจายนี้ ข้อ 1 ตอบได้เลยไหม ข้อ 1 อยากได้สัมประสิทธิ์ของทุกพจน์จากการกระจายตัวนี้เราก็เอา 3 ลบด้วย 2 สัมประสิทธิ์หน้าของ x กับ y เฉยแล้วก็ยกกำลัง 12 ได้เลย เพราะนั้นผลบวกมันจะออกมาเป็น 1 กำลัง 12 ได้ 1 นั่นเอง เนื่องจากว่าอันนี้มันมีทั้งค่าบวกและค่าลบ มันก็จะบวกลบแล้วก็หมดกันไปนะคะ ข้อที่ 2 ล่ะ ผลบวกของสัมประสิทธิ์ของทุกพจน์จากการกระจาย เราไม่กระจายนะ เราจับเลย เอาสัมประสิทธิ์หน้า x สัมประสิทธิ์หน้า y แล้วก็สัมประสิทธิ์หน้า z บวกกันยกกำลัง 4 ได้ 1 บวก 2 บวก 1 ได้ 4 4 กำลัง 4 ได้เท่าไหร่คะ4 กำลัง 4 ได้ 256 นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น 1 ลบด้วย 1 ทั้งหมดยกกำลัง 9 เพราะฉะนั้นผลบวกของสัมประสิทธิ์จากการกระจายตัวนี้ก็คือ 0 นั่นเอง โอเค ง่ายไหม อันนี้คือถ้าเราจำสูตรได้นี่คือมันง่ายมากนะคะ